น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ สไตล์แม่พิงสูตรของเอามาบอกต่อนะคะเสร็จแล้วค่ะข้าวมันไก่ของเราค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะแม่พิงทอดคาราเกะนะคะ หรือข้าวมันไก่ทอดคาราเกะค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมทำตามแม่พิงได้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้ออ้าวนะคะข้าวมันไก่ ไก่ทอดคาราเกะของญี่ปุ่นค่ะท่านผู้ชมจ๋าฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายสู่ปู่สู่คนแม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ เมื่อเฮามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ล่ะค่ะ เมนูข้าวมันไก่นะคะ เราจะต้องทำเองค่ะมื้อนี้คลิปนี้นะแม่พิงสิมาเฮ็ดข้าวมันไก่สู่เบิงสู่กินค่ะท่านผู้ชมจ๋ามาบัดที่นี้นะคะยับเข้ามาค่ะ มาเบิงวิธีการเฮ็ดข้าวมันไก่แบบง่ายๆ สไตล์แม่พิงแม่บ้านแคนาดากันค่ะก่อนอื่นเฮาจะต้องต้มน้ำซุปกระดูกไก่ก่อนนะคะ เพื่อว่าอะไรเพื่อเราจะเอาน้ำซุปนี้นะคะ ไว้ไปหุงข้าวเป็นข้าวมันไก่ค่ะท่านผู้ชมจ้านี่แหละค่ะน้ำซุปกับบะหมี่ยังไรนะคะ มีซี่โครงไก่นะคะแล้วก็ถ้าผู้ใดมีข้าวนอกก่อนก็ใส่ข้าวนอกก่อนซุปไก่ลงไปก็ได้นะคะ และแล้วนะคะก็ใส่ในส่วนของรากผักชีลงไปนะคะ ในหม้อต้มแล้วก็เกลือแน่เยอะแน่จักหน่อยนะคะ และแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าต่อจากน้ำซุปนะคะเฮากับปล่อยให้มันเดือดต่อไปค่ะท่านผู้ชมจ๋าเราจะมาเตรียมในส่วนของมันนะคะ หนังไก่ค่ะนะคะ เป็นน้ำมันนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะเฮาเอาหนังไก่มาเจียวนะคะให้ได้น้ำมันนะคะ ให้ได้น้ำมันออกมานะคะ นี่หนังไก่เราก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็เทใส่กระทะลงไปนะคะ พร้อมกับเหยาะเกลือเนี่ยจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะเฮ็ดตามแม่พิงได้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมจ๋าลงไปในกระทะนะคะและแล้วนะคะนี่ค่ะหม้อต้มซี่โครงของเราก็นะคะกำลังเดือดแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะแม่พิงก็เติมน้ำลงไปในหนังไก่จักหน่อยนะคะ นี่เห็นบอนะคะ ในการเจียวให้มันได้น้ำมันนะคะ ในการเจียวอันหนังไก่ให้มันได้น้ำมันนี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะนี่แหละค่ะทำตามแม่พิงกันได้เลยเด้อนั่นละค่ะเนาะเฮากะนี่แหละค่ะเจียวหนังไก่ไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำมันมันออกพุ่นละค่ะท่านผู้ชมจ๋าจนมันเหลืองๆกรอบๆพุ่นละค่ะเดี๋ยวน้ำมันก็ค่อยๆออกมานะคะ น้ำมันจากหนังไก่นะคะนั่นก็คือน้ำมันไก่นั่นเองนะคะ น้ำมันหนังไก่ค่ะ เอาไว้นะคะ หุงข้าวค่ะท่านผู้ชมจ๋าหุงข้าวข้าวมันไก่นั่นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวแม่พิงบอกนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะแล้วระหว่างที่เรารอหนังไก่นะคะให้มันนี่แหละค่ะ ให้มันแห้งให้มันกรอบให้มันเอาน้ำมันออกมานะคะ จากหนังไก่นะคะท่านผู้ชมจ๋าก็ใช้เวลาเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงก็สิเตรียมนี่แหละค่ะกระเทียมนะคะจีโขกๆไว้จักหน่อยนะคะ เพราะอะไรเราจะเอาลงไปเจียวกับหนังไก่นะคะ นี่แหละค่ะเห็นบอนะคะ <laughs> เจียวกับน้ำมันหนังไก่นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันเอื้อนว่าจังไหนนะคะ เอา หนังไก่นะคะที่เราเจียวออกค่ะท่านผู้ชมจ๋าเมื่อเราเอาหนังไก่ที่เจียวออกแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะมันก็จะเหลือแค่น้ำมันหนังไก่เนาะเฮาก็ใส่ขิงนะคะใส่ขิงแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะลงไปผัดกับน้ำมันนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าง่ายๆง่ายๆแมนบอจ้านี่แหละค่ะเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดผสมกันกับน้ำมันไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะคนๆๆๆนะคะคนๆๆๆคนไปจ้ะจนกระเทียมแล้วก็อันเอิ้นว่าจังไดคะขิงนะคะขิงมันจะเหลืองแหน่จักหน่อยนะคะให้มันสุกแหน่จักหน่อยนะคะนี่แหละค่ะไก่ได้แล้วเด้อบัดที่นี้นะคะท่านผู้ชมจ้านี่แหละค่ะนี่นะคะแม่พิงก็ปล่อยให้มันเหลืองๆกรอบๆจักหน่อยนะคะคนๆนะคะเดี๋ยวก็เสร็จนะคะท่านผู้ชมจ้านี่แหละค่ะเมื่อเฮาเจียวกระเทียมเจียวขิงใส่กับน้ำมันหนังไก่แล้วเรียบร้อยนะคะนี่แหละค่ะเราก็เตรียมข้าวไว้แล้วเนาะเฮาแช่ข้าวไว้ในหม้อหุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทนะคะเททุกอย่างลงไปในข้าวค่ะท่านผู้ชมจ้าเห็นบ่เทลงไปในข้าวนะคะแม่พิงว่าเอาเขาลงไปผัดในกระทะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่พิงไม่ชอบนะคะท่านผู้ชมจ๋าเพราะมีอีหยังหลายนะคะ <laughs> แม่พิงชอบข้าวอีกแบบหนึ่งค่ะท่านผู้ชมจ๋าเอาเทลงไปแล้วนะคะลงไปคนๆคุเลคุเลในหม้อข้าวแล้วนะคะที่เราจะเตรียมไว้หุงค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะน้ำซุปข้าวมันไก่ของเฮานะคะก็ได้ทำแล้วเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะเราจะตักน้ำซุปข้าวมันไก่นี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าเอาไปใส่หม้อหุงข้าวข้าวมันไก่ค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ข้าวที่เราคนคุเลคุเลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทน้ำซุปลงไปใส่ข้าวที่เราจะเตรียมไว้หุงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะนี่นะคะทำตามขั้นตอนที่แม่พิงบอกได้เลยเด้อท่านผู้ชมจ๋ามันง่ายๆจ้ะนี่หลังจากนั้นเราก็จะคนข้าวนะคะให้มันเข้ากันกับน้ำซุปแน่จักหน่อยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นไหมง่ายๆมันบอนี่เห็นบอจ้านี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเฮาสิเอานี่แหละค่ะไปใส่หม้อหุงข้าวเตรียมหุงข้าวมันไก่กันแล้วเด้อบัดที่นี้นะคะหม้อหุงข้าวข้าวมันไก่ของเรานะคะนี่แหละค่ะก็หุงใส่กับหม้อหุงข้าวนั่นแหละค่ะปกตินั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ้าเห็นบอนะคะตามรูปตามภาพที่แม่พิงเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละค่ะนี่หลังจากนั้นเราก็ปิดนะคะปิดฝานะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราก็จะให้มันทำงานนะคะนี่แหละค่ะปิดฝาแล้วเราก็กดสตาร์ทนะคะทำเหมือนตอนที่เราหุงข้าวนะคะตอนที่เราหุงข้าวสวยได้เลยนะคะนี่แหละค่ะเราก็รอเวลาค่ะท่านผู้ชมจ๋าหลังจากนั้นระหว่างที่เรารอข้าวมันไก่ให้มันสุกแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋ารอนะเฮากะนี่แหละค่ะเห็นบ่จ๋าอีหยังนี่เห็นบ่นะคะหัวไชเท้าค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงกะสิเอาหัวไชเท้านะคะมาหั่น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 นะคะเพราะว่าอะไรเราจะใส่ในน้ำซุปข้าวมันไก่ค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เฮาสิมาแต่งเป็นน้ำซุปไว้ซดเด้อบัดทีนี้เนาะอันน้ำซุปอันไว้หุงกับอีกแบบหนึ่งนะคะน้ำซุปที่เราเอาไว้ซดกินกับข้าวมันไก่นะคะก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะนี่แหละค่ะแม่พิงก็ใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะท่านผู้ชมจ๋าแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมระหว่างนี้เนาะระหว่างนั้นรอน้ำซุปเอาไว้ซดเตรียมเนี่ยค่ะน้ำซุปกระดูกไก่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าเตรียมเอาไว้กินกับอันข้าวมันไก่เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่แม่พิงก็ใส่หัวไชเท้าลงไปแล้วนะคะก็รอ
นี่แหละค่ะ
รอให้เดือดแค่นั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋ารอให้เดือดแน่นะคะแม่พิงก็ปิดฝาหม้อค่ะท่านผู้ชมจ๋ารอให้น้ำเดือดแค่นั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่ให้เบิ่งกันค่ะเนาะบ่มีหยังหลายนะคะ ก็มี น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็พริกนะคะพริกแดงพริกสดนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปจากนั้นเราก็จะใส่ขิงค่ะ ขิงซอยลงไปนะคะแม่พิงกะเอาขิงนะคะ ขิงซอยที่แม่พิงฟรีซไว้ในตู้เย็นนะคะ เอามาใส่ได้ค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะ เมื่อเราใส่ขิงลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่แหละค่ะซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ เพราะว่าแม่พิงบ่เฮ็ดหลายนะคะแม่พิงกินผู้เดียวค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ หลังจากใส่ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าเราก็จะใส่นี่แหละค่ะ น้ำส้มค่ะท่านผู้ชมจ๋าใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะช้อนนะคะช้อนหนึ่งค่ะช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะ จากนั้นนะคะแม่พิงสิใส่เป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็กระเทียมดองลงไปนะคะผู้ใดบ่มักใส่อัน กระเทียมดองก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่แม่พิงใส่น้ำกระเทียมดองลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนาะหลังจากนั้นนะคะ เราก็มีเต้าเจี้ยวค่ะท่านผู้ชมจ๋าถ้าบ่มีเต้าเจี้ยวไทยเนาะเราก็ใช้เต้าเจี้ยวของเกาหลีก็ได้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าแซ่บคือกันค่ะ นี่แม่พิงก็ใส่ลงไปนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ เต้าเจี้ยวอันของเกาหลีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะคะ <laughs> นะคะ หลังจากนั้นนะคะแม่พิงก็ใส่ซอสหวานค่ะท่านผู้ชมจ๋าซอสหวานนะคะ ที่เฮากินกับข้าวมันไก่นะคะนี่นี่นี่เห็นบอซอสหวานลงไปค่ะท่านผู้ชมจ๋าบ่ยากเลยเป็นบอนะคะ ก็ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ใส่ตามแม่พิงได้เลยค่ะเนาะแค่นี้มันง่ายๆมันบอกค่ะท่านผู้ชมจ๋าง่ายแสนง่ายบ่รู้สิว่าจังใดนะคะ หลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเฮาสิเอาไปปั่นให้มันเข้ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ละจ้าเฮาก็ปิดฝาเครื่องปั่นนะคะ เดี๋ยวแม่พิงสิไปกดใส่เครื่องปั่นนะคะ นี่แหละค่ะเฮ็ดตามแม่พิงได้เลยเนาะทำตามแม่พิงได้เลยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอมันง่ายๆนะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ สไตล์แม่พิงสูตรของแม่พิงแซ่บอร่อยนะคะ เหมือนที่เรากินที่ร้านเลยนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะเฮากะเทออกใส่ถ้วยนิดหน่อยของเฮานะคะถ้วยน้ำจิ้มนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เสร็จแล้วท่านผู้ชมมันง่ายมันบ่ค่ะง่ายๆแสนง่ายบ่รู้สิว่าจังใดแล้วนะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วเนาะแต่แม่พิงกะนะคะ ดูหน้าตามันจะจืดๆไปนิดนึงนะคะแม่พิงสิซอยนะคะแม่พิงจะซอยขิงลงไปใส่นะคะนี่นะคะ แล้วก็ใส่ขิงซอยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ อันพริกนะคะพริกสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะคะท่านผู้ชมจ๋าพริกสดเนาะเฮาก็หั่นแล้วก็ซอยลงไปนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยกระเทียมนะคะ เราก็จะหั่นกระเทียมแล้วก็ซอยใส่ลงไปค่ะ หั่นกระเทียมซอยใส่ลงไปในน้ำจิ้มค่ะท่านผู้ชมจ๋าพอให้มันมี texture บอกท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะ <laughs> กระเทียมของเฮานะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ เห็นบ่จ้าเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะดูหน้าตาแบบน่ากินขึ้นมาอีกนะคะท่านผู้ชมจ๋าหลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋าเฮาก็มาเบิ่งน้ำซุปของเฮานะคะ นี่น้ำซุปนะคะเอาไว้เตรียม ซดกับข้าวมันไก่ค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะอู้แม่พิงก็มาขอคนๆเบิ่งเนี่ยจักหน่อยนะคะเงียบๆมองๆดูนะคะ หลังจากนั้นแม่พิงก็เคี่ยวต่อไปค่ะท่านผู้ชมจ๋าเพราะว่าอีหยังนะคะ <laughs> อันหัวไชเท้ายังบ่ทันได้สุกนะคะ ระหว่างนั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะหม้อหุงข้าวข้าวมันไก่ของเราก็นี่ละกำลังทำงานแล้วก็เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอมันทำงานเสร็จแล้วมาดูข้าวมันไก่ค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นไหมข้าวมันไก่ของเราเห็นบอจ้านะคะทำไมแม่พิงไม่เอาข้าวลงไปอันพัดในอันในกระทะเป็นบะค่ะท่านผู้ชมจ๋าที่แม่พิงเฮ็ดให้เบิ่งนะคะเพราะว่าอะไรแม่พิงอยากได้เม็ดข้าวให้มันเป็นแบบนี้นะคะนี่เห็นบอนะคะ ถ้าเราไม่เอาข้าวลงไปใน ถ้าเราบ่เอาข้าวลงไปผัดในกระทะนะคะ มันข้าวมันจะไม่แตกค่ะท่านผู้ชมจ๋าแล้วมันก็น่ากินนะคะแม่พิงมักแบบนี้นะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะเอามาบอกต่อนะคะเสร็จแล้วค่ะข้าวมันไก่ของเราค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะแม่พิงสีเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เกี่ยวกับไก่ทอดคาราเกะค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะ เราก็เตรียมเนื้อไก่นะคะ เอาเนื้อไก่มาหั่นนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่หั่นเป็นชิ้นตามคลิปตามรูปตามภาพของแม่พิงได้เลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าหลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมแป้งค่ะ แป้งทอดคาราเกะไก่คาราเกะนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะแม่พิงก็ได้เตรียมแป้งทอดไก่คาราเกะของยี่ห้อนี้ค่ะ ของญี่ปุ่นนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> พอดีท่านประธานของเฮานะคะซื้อมาไว้พอดีค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนาะอะนะคะ หลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋าเราก็เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็แป้งเมื่อกี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าแป้งเป็นซองนะคะ แป้งทอดนะคะท่านผู้ชมจ๋านะคะเราก็เตรียมนะคะ เตรียมน้ำกับแป้งทอดนะคะเฮาสิมาผสมกันค่ะท่านผู้ชมจ๋าเราจะมาผสมนะคะ เทใส่น้ำค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะ ตามที่แม่พิงทำให้เบิ่งนี่แหละค่ะนี่เห็นบอนะคะ น้ำประมาณ100 ml นะคะท่านผู้ชมจ๋า100 ml เท่านั้นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าหลังจากนั้นแม่พิงก็สิข้นๆนะคะ น้ำกับแป้งนะคนน้ำกับแป้งผสมให้เข้ากันค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะแม่พิงก็คนๆๆๆนะคะ พอคนนะคะก็เบิ่งนะคะว่าแป้งมันจับตัวหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าหลังจากนั้นเราจะเทนะคะ เทน้ำกับแป้งที่เราผสมแล้วนะคะ ลงไปใส่ในไก่ค่ะ ไก่เป็นชิ้นๆที่เราหั่นเตรียมแล้วเรียบร้อยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ขยุมขยุมขยุมนะคะ คนๆให้มันเข้ากันค่ะท่านผู้ชมจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ ที่แม่พิงไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าแม่พิงเฮ็ดกินเองนะท่านผู้ชมเนาะหลังจากนั้นนะคะแม่พิงก็ขอโรยงาลงไปใส่ในจักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุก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 นะคะคลุกแป้งคลุกงาให้มันเข้ากันกับเนื้อไก่ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบ่มันบ่ยากเลยมันบ่ค่ะนี่แหละค่ะหน้าตาไก่คาราเกะของเราที่เราเตรียมเครื่องนะคะเฮาสิเตรียมไว้ทอดค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะเนาะเดี๋ยวแม่พิงขอแลบไว้จักหน่อยนะคะจักคราวหนึ่งค่ะเพราะว่าอะไรแม่พิงขอหมักไว้แน่นะคะ ประมาณ5-10 นาทีก็ได้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนาะรอให้เครื่องมันเข้าเนื้อไก่เนจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนาะนะคะ หลังจากนั้นนะคะแม่พิงจะไปเบิ่งน้ำซุปค่ะนี่น้ำซุปข้าวมันไก่ของเรานะคะ น้ำซุปเอาไว้ซดค่ะท่านผู้ชมจ๋ากินกับข้าวมันไก่เนาะมันก็สุกแล้วเรียบร้อยค่ะนี่ฟักเฟิกก็อันเอิ่นมาจากไหนบะเมนฟักค่ะท่านผู้ชมจ๋า หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้าของเราก็ได้สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะท่านผู้ชมจ๋าหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่พิงสิมาทอดนะคะ ทอดไก่คาราเกะให้เบิงจ้าเฮากะตั้งหม้อนะคะ เอาน้ำมันพืชน้ำมันทอดลงไปนะคะ แล้วก็เอาไก่ลงไปทอดในหม้อนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอตามรูปตามภาพที่แม่พิงเฮ็ดให้เบิงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นไหมเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดนะคะนี่เห็นบอนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นเนี่ยจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> คอยเบิ่งเด้อนะคะ ระหว่างนั้นนะคะ เมื่อเราทอดเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอมันก็สิได้สีเหลืองทองในจักหน่อยนะคะ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมไก่ทอดคาราเกะของเรานะคะ เราก็นี่แหละค่ะเนาะเฮาก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ทอดคาราเกะนะคะ หรือข้าวมันไก่ทอดคาราเกะค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมทำตามแม่พิงได้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อเอานะคะถ้าผู้ใดเข้ามาอย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงในเด้อจ้าเด้อจังใดนะคะใครอยากกินข้าวมันไก่ทอดคาราเกะนะคะกะสามารถเฮ็ดตามแม่พิงได้นะคะ คลิปนี้แค่นี้เด้อขอขอบคุณทุกกำลังใจน้ำจ้าคลิปนี้ซ้ำนี้สวัสดีค่ะ